เนื้อหาในคลิปชุดนี้เกิดจากประสบการณ์ส่วนตัวในการฝึกกรรมฐานในรูปแบบมโนมยิทธิ ผสมเข้ากับ Spiritual Science ที่มีการออกแบบและการทดลองที่น่าสนใจ และที่สำคัญมี Case Study ให้เห็นเป็นตัวอย่างที่มีความหลากหลาย ทั้งหมดนี้เป็นเพียง Research Methodology รูปแบบหนึ่งที่ไม่สามารถการันตีความถูกต้องได้ และเป็นเพียงการบอกเล่าประสบการณ์ และเป็นการจัดเรียงข้อมูลเพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจนามธรรมที่มีอยู่ในตัวเอง ดังนั้นรูปแบบการศึกษาทดลอง ข้อมูลและประสบการณ์อาจเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต หากมีความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้น ตามแนวทางการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยเรื่องของเวทนาขันธ์ที่เล่าเรื่องโดย Inside Out ท่านไหนเคยดู Inside Out มาแล้วบ้างคะ แล้วก็ดูกันกี่รอบ แล้วก็ได้อะไรกันบ้างนะคะ จากมุมมองของออมนะ อันนี้ออมจะเล่าจากมุมมองแล้ว คือออมไม่ได้จะบอกว่าตัวเองถูกนะคะ ก็แค่จะจะมาจับสังเกตให้ดูว่าเฮ้ยมันก็มีความคล้ายนะ มันก็เหมือนกันนะ เอ๊ะ หรือเปล่านะนะคะ ก็จะนำเสนอค่ะในมุมของผู้จัดคือคนสร้างหนังเรื่องนี้ว่าเฮ้ยอัจฉริยะมากๆเลยนะ สามารถทำนามธรรมให้ออกมาเป็นการ์ตูน character ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ แล้วก็มันเป็นอารมณ์ที่มันจับต้องไม่ได้ แต่ทำให้มันเป็นออกมาเป็นตัวการ์ตูนที่เราสามารถมีความรู้สึกผูกพันเข้าใจทำความเข้าใจและเรียนรู้ตามไปกับเขาได้ด้วย เขาจะเล่าว่ายังไงไปดูกันค่ะ จากภาพนี้นะคะออมเอาข้อมูลของ ดร.โจดิสเพนซามาผสมกันนะคะกับ Inside Out เราจะเห็นว่า ดร.โจเนี่ยเขาได้ทำการศึกษาในเรื่องของ emotional energy ซึ่ง ดร.โจดิสเพนซาเนี่ยได้แบ่งอารมณ์เอาไว้ทั้งหมด สิบเจ็ด อารมณ์ โดยที่มีคลื่นความถี่ของอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยแตกต่างกันเอาไว้นะคะ ซึ่งจากความเข้าใจส่วนตัวเนี่ยซึ่งอาจจะถูกหรือผิดอันนี้ไม่ทราบนะคะ คือความรู้สึกของเราเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของความรู้สึกที่เป็นสุขนะ ความรู้สึกที่เป็นทุกข์ และความรู้สึกที่มันเฉยๆ เอ๊ะ โดยนิยามแล้วเนี่ยมันก็มีความคล้ายกับเวทนาขันธ์ในฝั่งพุทธศาสตร์เลยนะ ทีนี้เนี่ยถ้าจะเอามาอธิบายด้วย Inside Out มันมีความคล้ายกันยังไงบ้าง จากภาพนี้ค่ะ ฝั่งขวาอันนี้คือภาคหนึ่งนะคะ แล้วฝั่งซ้ายอันนี้คือภาคสอง เดี๋ยวขอเล่าฝั่งขวาก่อน คือเราจะเห็นว่าคนที่มีออร่าแล้วก็มีพลังในตัวเองเนี่ยก็คือจอยนะคะ จอยเนี่ยไม่ว่าเจอปัญหาอะไรเนี่ยยิ้มหัวเราะแล้วก็หาทางออกได้ตลอดเลย แล้วเขาไม่เคยกลัวปัญหาเลยนะคะ ไม่ว่าปัญหาจะเกิดขึ้นกี่ครั้ง ไม่ว่าจะหนักแค่ไหน ไม่ว่าดูมันจะยากแค่ไหน จอยจะหาทางออกตลอดเลย ในขณะที่จอยเนี่ยเดินทางไปกับเศร้าซึม เศร้าซึมในยอมแพ้ทุกอุปสรรคเลยนะคะ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นไม่เอาละ นอนละ หมดแรงละ ไม่สู้ละ อันนี้คือลักษณะของเศร้าซึมนะคะ เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกันกับ emotional energy ของดร.โจล่ะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะคะ รอดูอีกสามตัวนี้ก่อน มันมีความคล้ายกันไหมนะ เฟียเฟีย เฟียเฟีย เขาชื่อกลัวกลัวค่ะ ในเรื่องเนี่ยมันก็คือ fear นะคะ คือความกลัวนั่นเอง อะไรอะไรก็ไม่เอาอะ ไม่สู้อะ อย่าเลย มันมือน่ากลัวไปหมดเลยนะคะ ซึ่งจะเห็นว่านี่ออมแบ่งเอาไว้นะ เนี่ยข้างล่างเนี้ยค่ะ เป็นโลกของพลังงานหนืด พลังงานลบก็จะมีความหนืด ความช้า ความไม่กล้า ความกลัว แต่โลกที่สดใสร่าเริงนะคะ คือโลกที่มีความสุขเนี่ย โอ้ จะมีแต่ความเป็นไปได้เต็มไปหมดเลย แล้วก็เราจะเห็นว่ามันจะมีพลัง มันจะมีความสดใส มันจะมีออร่าอยู่ในตัวเอง ซึ่งใครที่ดูการ์ตูนเรื่องนี้แล้ว เอ้ย ฉันเป็นจอยหรือเปล่านะ เอ๊ะ หรือช่วงนี้ฉันไม่เป็นจอยเลย ฉันเป็นเศร้าซึม อันนี้เราก็จะกลับมาทำความเข้าใจตัวเองได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะ ส่วนหยะแหยงกับเฟียเนี่ย เอ้ย กับพี่โกรธโกรธเนี่ย นะคะ เขาก็เป็นคนที่มีบุคลิกค่อนข้างชัดเหมือนกัน ซึ่ง disgust เนี่ย หรือหยะแหยงเนี่ย มันเป็นอะไรที่จะผลักทุกอย่างที่ตัวเองไม่ชอบออกจากตัวไปหมดเลย ซึ่งในหนังเนี่ยตอนต้นเรื่องเขาก็บอกค่ะว่าหยะแหยงมีหน้าที่คุ้มกันความปลอดภัยให้เรา ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ ทั้งอารมณ์ทั้งหมดนี้เนี่ย มันคือความเป็นมนุษย์ มนุษย์เนี่ยเราถูกระบุว่าเป็น emotional machine คือมนุษย์เนี่ยตัดสินใจด้วยอารมณ์ ขับเคลื่อนชีวิตตัวเองด้วยอารมณ์ และในเวลาเดียวกันค่ะ มนุษย์เราก็เป็น machine learning ด้วย เราคือเครื่องจักรแห่งการเรียนรู้ ใครที่ไม่เรียนรู้ก็จะติดอยู่ในความกลัว ติดอยู่ในความไม่กล้า แล้วก็ติดอยู่ในความโกรธ ยิ่งไม่รู้มากเท่าไหร่ เรายิ่งกลัวมากเท่านั้น ยิ่งกลัวมากเท่าไหร่ เราก็จะใช้ชีวิตในแบบหนืดๆ อยู่โลกใต้ดินโลกหนืดแบบนี้มากขึ้นเท่านั้นนะคะ ถ้าจะอ้างอิงจากปฏิจจสมุปบาท เริ่มด้วยว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย ความไม่รู้ทำให้เกิดความคิดปรุงแต่ง และความคิดปรุงแต่งนั้นเนี่ยค่อนข้างจะพาเราไปคิดในเรื่องที่มันไม่จริง เรื่องที่ทำให้เราหวาดกลัวนะคะ เพราะฉะนั้นขออนุมานแล้วกันเนาะ จิ้มว่าตรงนี้อะเฟียเป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นมนุษย์ คือฉันไม่รู้อะไรเลยอะ ฉันก็ต้องคิดปรุงแต่งไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าพี่เฟียเนี่ย พี่เฟียตัวเนี้ยค่ะ เป็นหัวหน้าแก๊งของโลกใต้ดิน น้องหยะแหยง น้องขี้โกรธ และน้องเศร้าซึมเนี่ย ก็เป็นลูกสมุนของพี่กลัวกลัวคนนี้เลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่พี่กลัวกลัวคนนี้มีความรู้มากขึ้น มีความเข้าใจในโลก ในโลกนะคะ มีความเข้าใจในตัวเอง มีความเข้าใจมากขึ้น หายไม่รู้อะ <laughs> เพราะอวิชชาหายไปใช่ไหม ความมีปัญญาก็เลยเกิดขึ้น ถ้าพี่เฟียตัวนี้หายไป แก๊งเนี้ยค่ะ ทั้งแก๊งน่าจะต้องหายไปด้วยกันหมดเลยเนาะนะ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความเป็นมนุษย์ค่ะ เขามีเกรเดียนต์ของอารมณ์ที่ชัดเจนแบบนี้เลย ถ้าเมื่อไหร่ไม่มีอารมณ์เมื่อนั้นไม่ได้เป็นมนุษย์ละค่ะ ถ้าเราสามารถเอาชนะปฏิฆะและราคะได้ในที่สุดเนี่ยไม่มีความสุขไม่มีความทุกข์อยู่ในตัวเองแล้ว เราจะเข้าถึงความสงบเมื่อนั้นเราก็ไม่ได้เหลือความเป็นมนุษย์ละ นั่นคือพระอนาคามีค่ะ โห นั่นก็ไม่ได้ง่ายเลยนะกว่าจะไปถึงจุดนั้นนะคะ การเป็นพระอนาคามีคือ ผู้ไม่กลับมาอีกแล้ว ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Never return again <laughs> เป็นคนที่จะไม่กลับมาเป็นมนุษย์อีกแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีความเป็น emotional machine อีกต่อไปแล้วนะคะ อันนี้คือภาคที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีอารมณ์หลักๆอยู่ ห้า อารมณ์นะคะ ออมเข้าใจว่าอันเนี้ยภาคที่หนึ่งเนี่ยเขาน่าจะทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยการมีพลังเนี่ยมันสามารถทำให้เราเอาชนะอุปสรรคได้มากมายมหาศาลเลยนะ ไม่ว่าอุปสรรคมันจะยากแค่ไหนเราจะไปต่อกับมันได้เสมอเลย แต่ในเวลาเดียวกันค่ะ เราทั้งหลายเนี่ยมักจะผลักไสความเศร้า ความไม่รู้ ความขยะแขยง แล้วก็ความโกรธเกรี้ยวที่มีอยู่ในตัวเราเอง จริงๆแล้วอารมณ์ทั้งห้าตัวนี้ค่ะ มันมีอยู่ในเราทุกตัวเลย เพียงแต่ว่าเราใช้ตัวไหนบ่อย เราก็จะมีบุคลิกลักษณะคล้ายๆตัวนั้น ก็ของออมก็น่าจะตัวนี้นะ ตัวนี้ <laughs> โกรธเก่ง ขยันโกรธของขึ้นง่าย นะ แล้วก็บางทีเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันก็ไม่เห็นจะชอบ ไอ้ตัวโกรธโกรธตัวนี้ของฉันเลย แต่ฉันจะทำยังไงดี แน่นอนค่ะ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจเฟียเรา เอ๊ะ เรากลัวอะไรเรานะ แล้วก็เราต้องมีความรู้เรื่องไหนมากขึ้น เราต้องจัดการตัวเองยังไง มันมีวิธีการไหม กลยุทธ์คืออะไร เราก็จะเข้าใจอารมณ์ทั้งหลายเนี่ย เพราะว่าทุกคนมีค่ะ แต่ว่าเราใช้แต่ละตัวเนี่ยไม่เท่ากัน ทีนี้มาดูภาคสองค่ะ ภาคสองเนี่ยออม อันนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัวนะ ถ้าท่านไหนมีความเห็นแตกต่างก็แชทมาคุยกันได้นะคะ ภาคสองมันเหมือนกับเขาพาเราไปดูโลกใต้ดินเหมือนกัน แต่ว่าในเชิงที่ขยายขยายความเข้าใจจากภาคแรกในส่วนใต้ดินเนี่ยให้มากขึ้น เราจะเห็นว่าพี่ใหญ่นะ พี่ใหญ่ที่มาคุมอำนาจก็คือเจ้าตัว anxiety ชื่อภาษาไทยคือว้าวุ่น เจ้าว้าวุ่นเนี่ยมาเป็นคนที่คุม control บาร์นะคะ แทนแทนลันลาหรือแทนเจ้าจอยเนี่ยนะ แล้วเขาก็พาชีวิตไลลี่ปั่นป่วนมากๆนะคะ โดยที่เพื่อนๆสามคนนี้นะคะ ทั้ง Envy ทั้ง Embarrass แล้วตัวขี้เบื่อนี่แล้วกัน ไม่สนใจอะไรเลยนะคะ ก็ทั้งสามตัวนี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็นลูกสมุนของพี่ว้าวุ่นคนนี้ ซึ่งพี่ว้าวุ่นเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนกับคิดลบ คิดไปก่อนล่วงหน้า ตีความ แล้วก็ ป้องกันอันตรายจากเรื่องลบๆที่มันเกิดจากการประมวลผลของเขาทำให้ ไลลี่เนี่ยไม่มีความสุขเลยนะคะ เราจะเห็นว่าถ้าหากว่าอยู่ในส่วนนี้นะ ก็จะมีความ aggressive นะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ข้างล่างนี่ก็จะมีความ repressive ก็คือเก็บกดนั่นเองนะคะ และพี่คนนี้พี่ขี้อายเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางนะ เราจะเห็นว่าถ้าหากว่าเรามีความกลัวเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็เราเนี่ยเป็นมนุษย์สายไฟ <laughs> เป็นมนุษย์สายไฟเนี่ยก็จะมีความอ่ะมาอย่านะแกอย่าเข้ามานะ ฉันจัดการแกนะนะคะ แต่ว่าถ้าเราเฟียแต่เราไม่อยากสู้ใครเลย อย่ามายุ่งกับฉัน ก็จะพาตัวเองหลบมาอยู่เงียบๆ ไม่ยุ่งกับใคร แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่รู้สึกอะไรนะคะ ก็อยู่ในที่ของตัวเองเธอก็อย่ามายุ่งกับฉัน ในท้ายที่สุดค่ะ พี่คนนี้ พี่ว้าวุ่นคนนี้ค่ะ สงบลงได้ด้วยอะไรรู้ไหมคะ สงบลงได้ด้วยความรัก สุดท้ายในหนังเนี่ยค่ะ ไลลี่บอกกับตัวเองว่า I am good enough I am good enough I am good enough แล้วก็เขากลับมาชื่นชมกลับมารักตัวเองในทุกๆอย่างที่ตัวเองเป็น ไม่ว่าจะด้านบวก ด้านลบ ด้านดี ด้านไม่ดี ด้านประสบความสำเร็จหรือด้านติงตองของตัวเอง ไลลี่ก็ยอมรับก็ยอมรับตัวเองได้หมดเลย เมื่อเขาสามารถยอมรับโลกใต้ดิน หรือว่าโลกด้านลบ หรือด้านที่มันไม่ perfect ของตัวเองได้แล้วเนี่ยค่ะ ไลลี่ก็กลับมาเป็นไลลี่ที่มีชีวิตชีวา นั่นหมายความว่าเขากำลังบอกอะไรเรา เราทุกคนมีเรื่องราวลบๆอยู่ในตัวเอง เรามีความไม่ perfect อยู่ในตัวเอง แล้วก็อารมณ์ด้านลบทั้งหลายที่มันมีอยู่ในเราเนี่ย มันมีอยู่ในทุกคนค่ะ ไม่ต้องไปผลักไส ลองกลับมาทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ เราไม่รู้เรื่องอะไรนะ เรากำลังกลัวอะไรอยู่นะ อารมณ์ด้านลบเขาถึงลุกขึ้นมาปกป้องเรา ทำงานเพื่อช่วยเหลือเรา มันทำให้ อารมณ์ทั้งหลายเนี่ยค่ะ เขาอยู่ด้วยกันและเป็นมิตรกันมากขึ้น มันไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องผลักไส ผลที่มันเกิดจากอารมณ์หรือพฤติกรรมบางอย่างที่เราทำไปแล้วอะแต่ว่าเรากลับมานั่งเสียใจทีหลัง เอ๊ะ เรากลับมาให้อภัยตัวเอง กลับมาให้อภัยกันและกัน แล้วดูซิว่าไอ้อารมณ์พวกเนี้ย อารมณ์ด้านลบ อารมณ์โลกใต้ดินทั้งหลายเนี่ยค่ะ เขากำลังไม่เข้าใจอะไรอยู่ เขาถึงต้องลุกขึ้นมาทำงานรุนแรงขนาดนั้นนะคะ ทีนี้มันเกี่ยวอะไรกับดรโจอะใช่ไหม ดรโจเนี่ยเขาแบ่ง gradient อันนี้ออกมา ซึ่งอันนี้ค่ะสีพวกนี้ม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเนี่ยออกมามาใส่ gradient เองนะคะ เพื่อให้มันเห็นภาพชัดๆว่าเออมันคือแสงสีรุ้งอะที่มันมีอยู่ในธรรมชาติของแสงขาวอะเรื่องบางเรื่องมันคือมันก็คือเรื่องราวเดียวกันอะถ้าพอมันผ่านตัวกรองมันก็เหมือนเป็นปริซึมอะค่ะ เราจะตีความไปในความรู้สึกไหนอะมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลย ซึ่ง ปริซึม แต่ละคนไม่เหมือนกัน เราสามารถตีความได้ไม่เหมือนกันเลย โดยที่มันมีความเป็นปัจเจกของมันสูงมากนะคะ อะไรก็ตามถ้าหากว่าเราเนี่ยมักจะตีความมาเป็นลบ ตีความมาอยู่ในโซนลบ เราก็จะมีบุคลิกลักษณะเป็นมนุษย์โลกใต้ดินนะคะ แต่ถ้าเราหลอกตัวเองนะว่าเฮ้ยไม่หรอกฉันเป็นคนคิดบวก ไม่จริงๆฉันเป็นคนคิดบวก แต่จริงๆแล้วเราคิดลบ ในท้ายที่สุดแล้วค่ะ ไม่ตัวใดตัวหนึ่งที่มันเป็นเราจริงๆแล้วเราเก็บกดเอาไว้ มันจะระเบิดบึ้มขึ้นมาแล้วเราก็จะควบคุมเขาไม่ได้ในที่สุด เพราะฉะนั้นไม่ว่าอารมณ์อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ยอมรับไปเลย เอ๊ะ เดี๋ยวเศร้าซึม เธอมาเยี่ยมฉันเหรอจ๊ะ เธอกลัวอะไรอยู่ นั่งคุยกับเขาเลยนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้ได้ในทุกๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ถ้านะในวงเล็บ ถ้าเราเห็นอารมณ์ของเราทันแล้วเราจัดการเขาได้เนี่ย อารมณ์ของเราจะไม่ไปแปดเปื้อนใครเลย นี่คือเหตุผลที่ดรโจทำภาพนี้มาให้เราดู ที่ดรโจบอกเราว่า เดี๋ยวนะจ๊ะ ความคิดเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จะควบคุมได้ง่ายๆเลยนะ เพราะว่าความคิดเนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากความรู้สึก ซึ่งความรู้สึกเนี่ยพวกเธออยู่อารมณ์ไหนกันเล่า ใช้อารมณ์ตรงไหนเป็นปกติ ถ้าเธออยู่อารมณ์ล่างๆเนี่ย ความคิดเธอมันก็จะไม่ได้ทำให้เธอมีความสุขนะ ถ้าอยากได้ชีวิตใหม่เดี๋ยวก่อน มาจัดการอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ได้ก่อน แต่ทีนี้เนี่ยอารมณ์ความรู้สึกมันก็เป็นผลมาจากการทำงานของความทรงจำค่ะ เราตีความอะไรไว้ เราเก็บสะสมข้อมูลอะไรไว้ ซึ่งในการ์ตูนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีห้องลูกบอลใช่ไหมคะ ลูกบอลแห่งความทรงจำเนี่ยเต็มไปหมดเลย แล้วก็ใครที่ตีความแบบไหนไว้ มันก็จะสะสมลูกบอลสีๆพวกเนี้ยเอาไว้เป็นสีที่มันมีความเป็นโดมิเนนต์เป็นสีหลักๆอยู่ในนั้นเลยนะคะ ออมอธิบายเอาไว้ละเอียดยิบเลยค่ะใน playlist หนึ่งร้อยแปด วันฝึกใจให้แข็งแรงนะคะ ก็ไปตามดูได้นะคะ ก็เราจะเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกและกระบวนการทำงานของคิดรู้สึกและจำตรงนี้ได้มากขึ้น ถ้าไม่เข้าใจออมพูดเร็วไปหรืออาจจะสั้นไปก็ลองดูซ้ำหลายๆครั้งนะคะ หรือว่าถ้าหากว่ามีคอมเมนต์อยากจะพูดคุยกันเพิ่มเติมก็ยินดีนะคะ แต่ว่าห้ามมาบูบี้เขานะ ถ้าคิดไม่เหมือนกันก็เราสามารถแชร์กันเพื่อเกื้อกูลกันให้เราเนี่ยมีความเข้าใจได้มากขึ้น แล้วก็เป็นเราที่เป็นคนที่น่ารักมากขึ้น แล้วก็เข้าใจธรรมชาติได้มากขึ้นนะคะ เราสามารถเกื้อกูลกันได้นะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสมาธิควอนตัมล่ะ ดร.โจพูดเสมอเลยว่าถ้าเราสามารถย้ายใจตัวเองเนี่ยไปอยู่ในสภาวะควอนตัมได้ เราจะสามารถ รีโนเวท ชีวิตตัวเอง ร่างกายและจิตใจตัวเองของเราเนี่ยไปเป็นอะไรก็ได้ในแบบที่เราต้องการและมันเร็วมากๆด้วย คำว่า QuantumMeditation อันนี้เป็นข้อสังเกตของออมนะคะว่าเฮ้ยมันอาจจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะจากคำอธิบายที่เขาบอกว่าให้เราเป็นอิสระจากตัวตนของเราเองในอดีต เฮ้ย ตัวตนของเราเองในอดีตมันอยู่ตรงไหนล่ะ มันอยู่ในความทรงจำหรือเปล่า มันอยู่ในความรู้สึกหรือเปล่า และมันอยู่ในความคิดหรือเปล่า จากคลิปที่แล้วค่ะที่ออมอธิบายให้ฟังว่าดร.โจเนี่ยพาเราเนี่ยไปควอนตัมก็คือพาเรากลับไปทำความเข้าใจตัวเราเอง โดยอยู่ลึกลงไปใต้ความทรงจำทั้งหลายและให้เราเนี่ยเป็นอิสระจากความทรงจำนั้นๆ แล้วเราก็สามารถสร้างชีวิตใหม่ของเราได้ สภาวะควอนตัมอยู่ตรงนี้คล้ายๆกับสมาบัติแปดที่หลวงปู่หลวงพ่อสายกรรมฐานพาเราเดินทางจากกรรมฐาน สี่สิบ นะคะ ลงมาจนถึง อรูปฌานที่สี่หรือนีวสัญญานาสัญญายตนะฌานซึ่งมันก็อยู่ในตำแหน่งของใต้ความทรงจำที่ ก้อนความคิดก้อนความทรงจำก้อนความรู้สึกและรูปธรรมทั้งหลายไม่ได้อยู่ในความเป็นตัวเราแล้วเราออกมาเป็น observer เป็นผู้สังเกตการณ์และเรามองเห็นและเข้าใจกระบวนการทำงานของตัวเราเองทั้งร่างกายและจิตใจซึ่งแบ่งออกเป็นทั้งหมดห้าหมวดแล้วเรียบร้อยนั่นหมายความว่าเราจะไม่ถูกร่างกายและจิตใจนี้เหนี่ยวนำแต่เราจะเป็นคนเหนี่ยวนำร่างกายนี้แล้วก็ renovate ชีวิตของเราใหม่ทั้งในเชิงกายภาพและเชิงนามธรรมได้เองทั้งหมดหรือเปล่านะคะทีนี้เนี่ยการที่เราจะสามารถ maintain ความรู้สึกให้มันมาอยู่ตรงควอนตัมตรงนี้ได้เนี่ยโอ้โหถ้าใครมาถึงตรงนี้ได้ง่ายๆโอ้โหยินดีด้วยนะคะอนุโมทนาอันนี้น่าจะบุญเยอะเหลือเกิน แต่ด้วยความที่อย่างที่บอกค่ะออมเป็น ไอ เอ็น เอฟ เจ อาจจะมีความละเอียดในเรื่องที่คนอื่นอาจจะไม่ได้สนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันรายละเอียดเยอะเนี่ยมันอยากรู้มันอยากเห็นมัน ข้อมูลมันเยอะไปหมดเลย รวมถึงเราก็สามารถไปสัมผัสอะไรอะไรก็ไม่รู้ได้เต็มไปหมดเลย พอมันเข้าใจได้ขนาดนี้เนี่ยค่ะ การมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเหมือนกับซับซ้อนมาจนถึงที่สุดแล้วอะมันก็เลยอ่ะโอเค เข้าใจได้ง่ายขึ้น แต่ใครที่ไม่ซับซ้อนเลยแล้วเข้าใจได้เลย อันนี้อนุโมทนาจริงๆ บุญเยอะเหลือเกินนะคะ ก็ในส่วนของเรื่องของการ maintain สภาวะควอนตัมหรือสภาวะ zoom out ออกจากความเป็นตัวเองทั้งกายและใจ ทั้งในรูปของทั้งในเชิงของรูปธรรมและนามธรรมเนี่ยเราจะอยู่ในสภาวะนั้นได้นานๆได้ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อคลิปหน้าติดตามกันนะคะ